คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด สะพานปูน Pass to your Voice สะพานที่ สิบแปด ผ่านลอง การจัดเตรียมงานโอเพ่นเฮาส์ของทางมหาวิทยาลัยดูจะวุ่นวายกันไปทั่วทุกคณะ ผ่านเพลงที่เป็นนักศึกษาปีหนึ่ง ก็ต้องเข้าไปช่วยงานรุ่นพี่ปีสองในการจัดเตรียมงานตามที่รุ่นพี่ขอความร่วมมือมาเช่นกัน เขากับครีมเป็นหนึ่งในคนที่ชอบทำกิจกรรมอยู่แล้ว จึงไม่พลาดที่จะเข้าไปช่วยงานรุ่นพี่ในครั้งนี้ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่จริงๆแล้วผ่านเพลงจะต้องไปซ้อมร้องเพลงที่บ้านพี่ฮัม แต่เพราะว่ามีงานที่จึงต้องเข้ามาช่วยรุ่นพี่ทำที่มหาวิทยาลัย เรื่องร้องเพลงของเขาก็เลยถูกเลื่อนออกไปก่อน และดูท่าว่าน่าจะเลื่อนไปยาวจนจบงานโอเพ่นเฮาส์โน่นเลย เพราะพี่ฮัมเองก็ต้องฝึกซ้อมเปียโนเพื่อขึ้นแสดงบนเวทีในช่วงบ่ายของวันงานด้วย ส่วนผ่านเพลงนั้นไม่มีหน้าที่สำคัญอะไรในงานโอเพ่นเฮาส์เลย เพราะธรรมเนียมของทางคณะหรืออาจจะรวมไปถึงของมหาวิทยาลัยจะให้รุ่นพี่ปีสองของคณะเป็นแม่งานในแต่ละปี โดยปีนี้ผ่านเพลงเพื่อจะเป็นนิสิตปีหนึ่งก็เลยยังไม่มีหน้าที่ให้วุ่นวายอะไร แต่ถ้าอยากจะมาช่วยรุ่นพี่ทำงานจริงๆ ก็มีงานแจกใบปลิวและเชิญชวนน้องๆที่มาร่วมงานนั่นแหละ พี่ดาวคะ ตรงนี้ตัดชิดขอบเลยไหมคะ หรือว่าเว้นไว้ ไหนจ๊ะ รุ่นพี่ปีสองสายรหัสของครีม เดินเข้ามาตามเสียงเรียกของน้องรหัส เธอก้มมองกระดาษในมือของผ่านเพลง ที่ครีมใช้นิ้วชี้ให้รุ่นพี่ดูอยู่ ตัดพอดีขอบเลยก็ได้จ้ะ ได้ครับ ผ่านเพลงพยักหน้ารับ ตามคำบอกของรุ่นพี่ ก่อนจะก้มหน้าก้มตา ตัดกระดาษในมือของตัวเองต่อ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของผ่านเพลงกับครีม ได้ข้อจำกัดตรงที่เพื่อนสนิทแล้ว ทุกอย่างที่เคยทำให้เราสองคนรู้สึกอึดอัด ไม่แน่ใจ หรือการให้ความหวังโดยไม่รู้ตัวนั้น สิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่พวกเราได้คุยกันต่อหน้ากาว และพี่หำแล้ว ถึงแม้ในช่วงหลังจากวันนั้น ครีมจะพยายามเลี่ยงที่จะอยู่ด้วยกันกับผ่านเพลงสองคน จนถึงสอบปลายภาคเสร็จ แต่ตอนนี้เมื่อเปิดภาคเรียนที่สอง เหมือนครีมจะเริ่มทำใจให้เป็นเพื่อนกับเขาได้อย่างสนิทใจแล้ว เพราะเธอเป็นคนเดินเข้ามาหาเขาก่อน และทำทุกอย่างเหมือนก่อนที่เราจะได้พูดคุยเรื่องนั้นกัน แต่ก็ลดการกระทำที่เลยเส้นความเป็นเพื่อนลงไปเกือบทั้งหมด พานอยากดื่มน้ำอะไรไหม เราว่าจะไปหาซื้อน้ำหน่อย หิวอ่ะ ให้เราไปด้วยไหม ไม่เป็นไรหรอก ไปแค่โรงอาหารเอง เอางั้นเหรอ คนถูกถาม พยักหน้ารับ พร้อมกับรอยยิ้มกว้าง ผ่านเพลงเองก็ส่งยิ้มหวานกลับไป ขอสตอ นี่ครับสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นของน้องเพลง อ้าว พี่ฮัม มาได้ยังไงครับ เสียงที่พูดแทรกมา พร้อมกับน้ำสีชมพูอ่อน ถูกยื่นมาตรงหน้าของผ่านเพลง คนตาหวาน เงยหน้าขึ้นไปมองคนที่แค่เพียงได้ยินเสียงก็รู้แล้วว่าเป็นใคร พร้อมทั้งส่งยิ้มหวานไปให้ ก่อนจะยื่นมือไปรับเอาแก้วน้ำมาถือไว้เอง ขับรถมาจอดที่ลานจอด แล้วก็เดินไปซื้อน้ำเสร็จก็เดินมานี่ครับ อันนี้พี่ฮัมไม่ได้ตอบกวนผ่านใช่ไหมคะ <laughs> กวนนิดหน่อยครับ คิมหันหัวเราะเล็กน้อย ตอนที่โดนครีมค่อนแคะใส่หญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างๆกัน ผ่านเพลงเลยทำหน้าหน่ายใจใส่เขากลับมา แล้วนี่คือซื้อน้ำมาให้ผ่านคนเดียวเลยเหรอ เพื่อนเผินไม่ต้องกินกันเลย นี่ครับของเรา คนเป็นรุ่นพี่ ยื่นถุงขนมถุงใหญ่ ส่งให้ครีม อดีตคู่แข่งทางหัวใจของตัวเอง และดูเหมือนมันจะถูกใจจนคนแบะปากบนเขาก่อนหน้า ยิ้มออกมาได้จนกว้าง คนเป็นรุ่นพี่ ยื่นถุงขนมถุงใหญ่ ส่งให้ครีม อดีตคู่แข่งทางหัวใจของตัวเอง และดูเหมือนมันจะถูกใจจนคนแบบปากบนเขาก่อนหน้า ยิ้มออกมาได้จนกว้าง แบบนี้สิถึงจะคุยกันรู้เรื่อง ยอมยกผ่านให้เลย อะไรกันครีมในเรามีค่าแค่ขนมเองเหรอ อืม ขอคิดก่อนนะ คนหน้าตาน่ารักทำท่าคิดเหมือนเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องใช้ความคิดอย่างมาก ก็เปลี่ยนแปลงไปตามของที่พี่ฮัมเอามาให้นั่นแหละ หืม ยังไงกันเหรอครับ นั่นสิ ยังไงกันครีม เราไม่เห็นเข้าใจเลย คราวนี้ห้างผ่าเพลง ทั้งคิมหัน งงกับคำตอบของหญิงสาวคนเดียวตรงนี้ ว่าที่เธอพูดนั้นมีความหมายว่าอย่างไร และดูเหมือนคนพูดจะชอบใจที่ทำให้ทั้งสองคนนั้นงงได้ ก็นะ ถ้าพี่ฮัมอยากให้ผ่านมีค่าแค่ไหน ของที่ให้ก็มีค่าเท่านั้นแหละ ตอนนี้พี่ฮัมให้มาเท่านี้ มือสวยยกถุงขึ้นโชว์ให้คนทั้งสองคนดู ก่อนจะพูดขึ้นมาอีกครั้ง ผ่านก็มีค่าเท่านี้ไปก่อน โอ้ แบบนี้ขายเรากินนี่นา ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้พี่คงต้องแบกจักรวาลมาให้เราแล้วล่ะครับ ครีมเลิกคิ้วอย่างกวนๆหมอรุ่นพี่ที่พูดออกมาด้วยสีหน้าจริงจัง ขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมล่ะครับ คนตาหวานขมวดคิ้วด้วยความสงสัยในคำพูดของคนเป็นพี่ที่พยักหน้าตอบรับคำถามของครีม ผาเพลงไม่เข้าใจว่าอะไรคือการแบกจักรวาลมาให้ หรือจริงๆแล้วเขาฟังผิดกันแน่ เมื่อกี้พี่ฮัมพูดว่าจักรยานหรือเปล่านะ หรือพี่ฮัมจะบอกว่าเขามีค่าเท่าจักรยานกันน่ะ เอ๊ะ หรือว่าเขาจะถีบเหมือนจักรยาน ฮะ ผาเพลงงงสองคนนี้มากเลย ในตอนที่ผาเพลงกำลังคิดทบทวนคำพูดของคนเป็นพี่ หลังจากที่เขาถามจบ คนตัวโตก็นั่งลงข้างกัน ใบหน้าคมหันมาจ้องเขา ก่อนที่ปากบางจะขยับพูดประโยคที่ทำให้ผาเพลงถึงกับทำอะไรไม่ถูก ก็ความรักที่พี่มีให้น้อง มีค่ามากกว่าโลกทั้งใบนี่ครับ ขณะตอนนี้พี่ก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจักรวาลจะมีค่าเพียงพอหรือเปล่าฮะ น้องเพลงคิดว่าพอไหมครับ คนตาหวานหลับตาปีในตอนที่โดนถามย้ำ ทั้งใบหน้าหล่อก็ยังยื่นเข้ามาใกล้กัน จนรับรู้ได้ถึงลมหายใจเผาร้อน มือเล็กจึงรีบยกขึ้นปิดหน้าตัวเองด้วยความเขินอาย หัวใจก็ทำงานหนักจนเกือบจะน็อกตายไปตรงนี้ให้รู้แล้วรู้รอด และยิ่งตอนที่ได้ยินเสียงหัวเราะชอบใจของคนแก่กว่า กับมืออุ่นที่วางท่าลงบนหัวของเขา หัวใจของผาเพลงก็ยิ่งทำงานหนักมากขึ้นไปกว่าเดิมอีก คนตัวเล็กรู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้เขานั่งอยู่ในตู้อบสมุนไพรของแม่ อุณหภูมิร่างกายเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ปลายนิ้วลากยาวมาจนถึงใบหู แล้วยิ่งมีความอบอุ่นจากฝ่ามือหนาเที่ยงวางอยู่บนหัวรัวไปด้วย ก็ยิ่งสร้างความเผาร้อนให้กันได้เป็นอย่างดี เออ sorry นะคะ คือช่วยเกรงใจคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เฮ้ย จุจุ อย่าเสียงดังสิครับครีม ตาหวานของพี่กำลังเขินอยู่ เอิมจ้า ดิฉันขอลานะจ๊ะ ครีมฟุบหน้าลงไปกับพื้นด้วยความหน่ายใจกับรุ่นพี่คนนี้สุดๆ อีกคนพูดคำเล่นเลี่ยนเหมือนเป็นคำพูดธรรมดา แต่มันกลับทำให้เพื่อนที่เธอเคยหลงรักกำลังจะละลายรวมไปกองกับเศษกระดาษบนพื้นแล้ว ตอนนี้คลีเพิ่งรู้ว่าการได้มองผู้ชายสองคนจีบกัน มันก็ฟินใช่เล่นเลย ถือว่าคิดไม่ผิดเท่าไหร่ที่ยอมถอยออกมาตั้งแต่วันนั้น ไม่งั้น คงไม่ได้มาเห็นอะไรดีๆแบบนี้แน่ ว่าอย่างไงครับตาหวาน พี่รอฟังคำตอบอยู่นะ เอ้ยพี่ฮัม อย่ามาแกล้งเพลงสิ โอเคโอเค พี่ไม่แกล้งคนดีแล้วก็ได้ คนบอกไม่แกล้ง ขยับเข้าไปจนไหล่ชนกันกับคนที่นั่งปิดหน้าตัวเองอยู่ มืออุ่นที่เคยจับหัวคนน้อง ส่งไปดึงมือสวยที่ปิดหน้ามาจับเอาไว้แทน พาเพลงขืนมือตัวเองเล็กน้อย ตอนที่คนเป็นพี่ขโมยมือของเขาไปจับ แต่สุดท้ายก็จำยอมปล่อยตามใจอีกคนไป นี่นี่นี่เราตัดกระดาษต่อกันนะ เดี๋ยวโดนพี่ดาวบ่น สองคนตาสบายเลยนะจ๊ะ พี่ฮัมปล่อยได้แล้วครับ เพลงจะทำงาน พาเพลงหันไปบอกกับคนพี่ที่นั่งอยู่ข้างกัน เขาพยายามดึงมือของตัวเองออกจากการเกาะกุมของอีกคนเพื่อที่จะกลับมาทำงานต่อ และอย่างดีที่พี่ฮัมเองก็ยอมปล่อยมือของเขาตามที่ร้องขอ ผ่านเพลงเลยได้อิสระและเริ่มทำงานตัดกระดาษของเขาต่อ โดยที่มีผู้ช่วยเพิ่มมาอีกหนึ่งคน เวลาล่วงเลยมาเกือบจะสองทุ่มครึ่ง รุ่นพี่ปีสองก็บอกให้รุ่นน้องที่มาช่วยงานวันนี้ก็กลับบ้านกันได้ ผ่านเพลง ครีม และคิมหัน ที่มานั่งเล่นอยู่กับพวกเขาเลยพากันเดินออกมาจากใต้ตึกคณะมนุษยศาสตร์ ชายหนุ่มสองคน เดินไปส่งผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ลานจอดรถ และยืนดูให้เธอขับออกไป ก่อนที่พวกเขาจะพากันเดินไปตรงจุดที่คิมหันจอดรถเอาไว้ แวะทานข้าวก่อนไหมครับ พี่ฮามหิวเหรอ ไม่ครับ พี่กลัวตาหวานจะหิวนะ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องแวะหรอกครับ เพลงไม่หิวเลย ผ่านเพลงเอี่ยวตัวเข้าไปนั่งในรถฝั่งข้างคนขับ ที่คนพี่เปิดประตูให้อย่างที่ทำอยู่ตลอด ขอบคุณครับ ยินดีครับ คนพี่ก็ตอบรับคำขอบคุณด้วยรอยยิ้มกว้าง แล้วจัดการปิดประตูรถ ก็จะเดินอ้อมไปฝั่งคนขับ ถ้าอย่างนั้นตรงกลับบ้านเลยนะ ฮัมพูดขึ้น หลังจากที่ขึ้นมานั่งบนรถแล้ว อืม รถยนต์สีแดงเพลิงขับขึ้นออกมาจากประตูรั้วมหาวิทยาลัยได้ประมาณห้านาทีแล้ว โชคดีที่วันนี้เป็นวันเสาร์ ถนนตรงนี้เลยโล่งพอดู คงใช้เวลาไม่นานก็ถึงบ้านของพวกเขา ภายในรถตอนนี้เราสองคนไม่ได้คุยอะไรกันเลย ทำแค่ชำเลืองมองกันไปมา แล้วก็ส่งยิ้มหวานให้กันอยู่อย่างนั้น คิมหันไม่รู้หรอกว่าจำเป็นไหมที่จะต้องชวนกันคุยตลอดเวลา แต่เขาคิดว่าการเงียบแบบนี้มันก็ไม่ได้ทำให้เราสองคนอึดอัดอะไร คงประมาณว่าปล่อยให้สถานการณ์มันพาไปนั่นแหละ ไม่ต้องพยายามหาเรื่องมาคุยกัน ไม่ต้องพยายามสร้างบรรยากาศอยู่ตลอดเวลา แค่ปล่อยให้การกระทำของพวกเราสองคนพาไปก็พอ เปิดเพลงฟังได้ไหมครับ เหมือนกับตอนนี้ที่คนนั่งอยู่ข้างกันกำลังอยากจะฟังเพลง ได้สิ เราสองคนก็นั่งฟังมันด้วยกัน ร้องยากจังเลยครับ น่าจะยังไม่ชินปากซะมากกว่านะ หรอ คนตัวเล็กทำเสียงอ่อยตอบรับคำของคนเป็นพี่ เขาเปิดเพลงเดิมซ้ำไปซ้ำมาเกินสามรอบแล้ว แต่ยังไงก็ร้องตามไม่ได้สักที เพลงที่เคยฮัมตามมาได้ตลอดเกือบครึ่งปี ตอนนี้กลับกลายเป็นเพลงที่เขายิ่งพยายามฝึกเท่าไหร่ ก็ยิ่งแย่ลงกว่าเดิม เนื้อเพลงเกือบทั้งหมด เขาก็จดจำมันได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นท่อนหลังจากจบช่วง intro หรือแม้แต่ท่อนฮุกที่แสนจะคุ้นหูและเรียบง่าย แต่กลับนำไปร้องใส่ทำนองไม่ได้สักที มันลนลานไปหมด มันเหมือนจะตื่นเต้นจนเกินไปเมื่อถึงท่อนฮุกของเพลง ผ่านเพลงพยายามอย่างหนัก ทั้งหลับตา ทั้งลืมตา ทั้งขยับปากตามแบบไม่ออกเสียง ทั้งร้องเสียงเบา ทั้งร้องออกมาเสียงดัง จนล่าสุด แหกปากร้องลั่นรถก็ยังทำไม่ได้อยู่ดี ที่ได้ก็มีแค่เสียงหัวเราะเอ็นดูกับมืออุ่นๆของคนขับรถที่วางลงบนหัวเขาเนี่ยแหละ รู้หรอกว่ามันตลก แต่ทำไมเขาขำไม่ออกไม่รู้สิ เอ้ย ไม่อยากให้ร้องก็จะไม่ร้องแล้วนะ ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ด้วยความท้อใจกับอาการของตัวเอง เพลงอื่นๆที่ตอนนี้เปิดฟังก็เริ่มร้องคลอไปได้เกือบทั้งหมดแล้ว จะเหลือก็แค่เพลงนี้เนี่ยแหละ ที่ทำอย่างไรก็ร้องไม่ได้สักที ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ บางทีเราอาจจะตั้งใจกับมันจนเกินไป แต่มันเป็นแค่เพลงเดียวนี่ เพลงอื่นที่เพลงตั้งใจร้อง มันก็ไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย ถ้าอย่างนั้นก็เลิกสนใจมันดีไหมครับ เราจะได้ไม่ต้องเครียดด้วย ไม่รู้สิ เสียงนุ่มอ่อนลงไปอีกครั้ง เมื่อได้ฟังคำที่คนพี่บอก อยู่ๆคำว่าเลิกสนใจก็ทำให้หัวใจของเขาหายว่าไปเสียอย่างนั้น ขอลองอีกสักนิดนะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆ เพลงจะเลิกสนใจไปเลย เล่นตัวดีนัก นี่ไม่ได้ว่าพี่ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ <laughs> แสบนักนะ ถ้าไม่ขับรถอยู่โดนดีแน่เจ้าตาหวาน <laughs> คนตัวเล็กหัวเราะชอบใจ ที่คนพี่ทำอะไรเขาไม่ได้เลย ถึงแม้แววตาที่ส่งมาให้กัน เพียงแค่แวบเดียวเท่านั้น จะติดความหมั่นเคี้ยวของเขาอย่างชัดเจน แต่ก็เพราะเจ้าตัวยังขับรถอยู่ คราวนี้ผ่านเพลงเลยรอดจากการโดนจักจี้เอวจนน้ำตาเล็ดไปได้ ติดไว้ก่อนเถอะนะ เจ้าเด็กตาหวานนี่ คิมหันได้แต่คิดค่าโทษในใจ พร้อมกับมุมปากที่ยกยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ เห็นทีคราวนี้การลงโทษจะไม่ใช่การจักจี้เอวแล้วล่ะ แต่ก็คงจะเป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกจักจี้ได้เหมือนกัน ช่วงเช้าที่แสนจะวุ่นวายของวันงานโอเพ่นเฮาส์มาถึงแล้ว คิมหันออกจากบ้านมาตั้งแต่เช้ามืด ตามที่เพื่อนๆนัดหมายกันเอาไว้ เขาไม่ได้ไปรับผ่านเพลงมามหาวิทยาลัยด้วยกันในวันนี้ เพราะไม่อยากให้คนน้องต้องตื่นแต่เช้าโดยไม่มีความจำเป็น งานในวันนี้ของคณะศิลปกรรมจะมีการแสดงหลายรูปแบบตามหลักของการจัดงานทุกๆปีของคณะเขานั่นแหละ แต่จะแตกต่างกันไปในแต่ละปี ตรงหัวข้อการแสดงในปีๆนั้น และหรือรวมไปถึงความสามารถของผู้ขึ้นแสดงที่ทางคณะอาจารย์และสโมสรนักศึกษาของคณะเป็นคนคัดเลือกด้วย โดยในปีนี้คิมหันเองก็ถูกเลือกให้ขึ้นไปแสดงการเดี่ยวเปียโนบนเวที โดยโจทย์ของเขาในครั้งนี้คือ เพลงที่คิดถึงสำหรับคิมหันแล้ว ประโยคนี้ เพลงที่คิดถึง คงมีเพียงเพลงเดียวเท่านั้นสำหรับเขา มันไม่ใช่เพลงที่มีเนื้อร้องและทำนอง แต่มันเป็นเพลงที่ไพเราะที่สุดที่เคยได้พบเจอ ผ่านเพลง น้องตาหวาน วันนี้พร้อมไหมครับพี่ฮัม เป็นเพลงเดียวเท่านั้นที่เขาคิดถึง พร้อมครับ และรักอย่างเต็มหัวใจด้วย สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เวลาในการแสดงของคิมหันใกล้เข้ามาแล้ว เขาเพิ่งเดินออกมาจากห้องซ้อมเปียโนภายในอาคาร เพื่อลองซ้อมนิ้วมือของตัวเองเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะขึ้นแสดงจริง ถึงแม้เวทีนี้จะไม่ได้ใหญ่โตหรือคนเยอะแยะอะไรมากมาย แต่ก็ใช่ว่าเขาจะไม่ตื่นเต้นสำหรับคิมหันแล้ว ไม่ว่าจะต้องขึ้นแสดงเวทีไหน เขาก็ตื่นเต้นเหมือนกันหมด แม้แต่ต่อหน้าผ่านเพลงเอง เขาก็ยังตื่นเต้นอยู่ทุกครั้งเลย แต่ก็พยายามข่มความตื่นเต้น เพื่อให้อีกคนรู้สึกสบายใจ วันนี้เพลงที่เขาจะเล่น ก็เป็นเพลงเพลงเดียวกันกับที่ผ่านเพลงพยายามอย่างหนักในการฝึกร้อง แต่จนแล้วจนรอด ระยะเวลาผ่านมาเป็นเดือนแล้ว น้องก็ยังร้องเพลงนั้นไม่ได้อยู่ดี เมื่อวานตอนที่เขาซ้อมเปียโนที่บ้านตอนเย็น แล้วน้องมานั่งฟังด้วย เจ้าตาหวานก็ยังพยายามหัดร้องอยู่เหมือนเดิม แต่แล้วสุดท้ายก็ต้องยอมแพ้ไป โอ้ย จะงงอะไรนักหนาเนี่ยผ่านเพลง เจ้าเด็กตาหวานบ่นกับตัวเองซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายต่อหลายครั้ง ทั้งมือก็ยังยกขึ้นขยี้หัวตัวเองจนยุ่งไปหมด เดือดร้อนเขาที่จะต้องลุกขึ้นจากเปียโนเพื่อช่วยลูบหัวลูบหลังเป็นการปลอบใจเจ้าของร้านน้ำปั่นสีฟ้าอีก และสุดท้ายก็กลายเป็นว่า เขาก็เลิกซ้อมเปียโนไปด้วย เพราะไม่อยากให้น้องหงุดหงิดตัวเองจนรู้สึกไม่อยากร้องเพลงไปเลย พี่ฮัมเตรียมตัวเลยนะคะ ครับ ตอบรับคำน้องรหัสคนสวยที่วันนี้เป็นคนดูแลนักแสดงหลังเวที เพิ่งรับหน้าที่จัดคิว และเช็คความเรียบร้อยที่หลังเวทีตั้งแต่ช่วงเช้า โดยมีกาวหลานรหัสของคิมหันมาคอยช่วยอีกแรง สู้ๆนะลุง ไม่ต้องกลัวคนเยอะแยะนะ อืม ขอบใจมาก ทำเสียงเหนื่อยๆใส่หลานรหัสหน้าหมวย ที่รู้สึกว่าคำปลอบนั้นฟังดูจะสร้างความตื่นเต้นให้เขามากขึ้นไปกว่าเดิม โอ้ยลุง ถามหน้าให้มันสดชื่นเหมือนตอนที่ยืนคุยกับไอ้ผ่านหน่อยสิ เออ ก็กาไม่ใช่น้องผ่านเพลงนี่ พี่ฮัมเขาจะสดชื่นได้ยังไง ก็คงเหมือนตอนที่เขาอยู่กับตัวเองแหละเนอะ สดชื่น สดชื่น กาวลากเสียงยาว แล้วก็ส่งสายตาหยอกล้อไปให้คนเป็นแฟน คนที่ตั้งใจจะเดินตามพี่รหัส ก็เลยต้องมายืนเขิน เพราะแฟนของตัวเองไปเกือบนาที ไปค่ะพี่ฮัม อีกสองนาทีจะต้องขึ้นแล้ว เป็นกำลังใจให้นะลุง แต่กำลังใจลุงก็คงเต็มเปี่ยมแล้วล่ะสิ เมื่อกี้เห็นมานั่งมองกันตาหวานกันเชียว <laughs> รู้จริงนะเรา คิมหันหัวเราะมาเล็กน้อย เมื่อหลานรหัสหน้าหมวย หลีตาเล็กมองมาที่เขาอย่างรู้ทัน ก็แค่เมื่อเที่ยง ผ่านเพลงแวะมาทานข้าวด้วยกัน แล้วอยู่ลากยาวจนเขาโดนเรียกให้ไปซ้อมอีกรอบนั่นแหละ น้องถึงได้ขอตัวออกไปรอดูข้างนอก แต่ก่อนจะไป ก็ไม่ลืมที่จะส่งยิ้มหวานกับคำพูดให้กำลังใจให้เขาไปด้วย พี่ฮัมเก่งที่สุดอยู่แล้ว สู้ๆนะ มันเป็นคำให้กำลังใจที่ไม่ต่างจากที่คนอื่นมอบให้กับเขา แต่มันกลับแตกต่างไปในความรู้สึกของเขาเอง คงเป็นเพราะกำลังใจที่ดีที่สุด มักมาจากคนที่สำคัญที่สุดของหัวใจเราสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio